กลูตาไทโอนแบบกินขาวจริงไหม หลายคนคงเข้าใจใช่ไหมคะว่าถ้าอยากขาวอ่ะต้องกินกลูต้า แต่ทุกคนรู้ไหมคะว่ามันมีกลูต้าแบบฉีดด้วยค่ะ แล้วแบบไหนล่ะคะที่จะทำให้เราขาวและเห็นผลไวกว่ากัน วันนี้เบนจะมาเล่าให้ฟังค่ะก่อนอื่นนะคะเราต้องบอกก่อนนะคะว่ากลูตาไทโอนเนี่ยเป็นสารชนิดหนึ่งที่ร่างกายของเราสร้างขึ้นมาได้เองเลยค่ะ เขาจะมีหน้าที่นะคะก็คือกำจัดสารพิษออกจากร่างกายค่ะ ผลข้างเคียงก็คือทำให้เม็ดสีผิวของเราเนี่ยเปลี่ยนไปจากเดิมค่ะ จากสีน้ำตาลก็กลายเป็นสีชมพู และก็จะทำให้ผิวของเราขาวขึ้นเรื่อยๆนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะก็มีคนนำเอาสารกลูตาไทโอนเนี่ยค่ะมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยให้ขาวขึ้น ซึ่งก็จะอยู่ในสองรูปแบบค่ะ ก็จะมีทั้งการกินแล้วก็แบบฉีดค่ะพอมาอยู่ในรูปแบบของการกินนะคะ เจ้าตัวกลูตาไทโอนนะคะก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้ไม่ดีเท่าไหร่นะคะ เพราะกว่าที่เขาจะเข้าไปสู่ร่างกายของเรานะคะ เขาต้องผ่านหลายด่านมากเลยค่ะทำให้ความเข้มข้นของตัวเขาค่ะลดน้อยลงค่ะ เราจึงไม่ค่อยเห็นผลในเรื่องความขาวสักเท่าไหร่ค่ะ แต่รูปแบบฉีดนะคะก็จะเห็นผลดีกว่ารูปแบบกินค่ะ เพราะว่าเขาจะฉีดเข้าเส้นเลือดของเราโดยตรงเลยค่ะทำให้เราขาวขึ้นและเห็นผลไวทันตาเลยค่ะ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการฉีดหรือว่าการกินกลูต้าเนี่ยก็ต้องอาศัยความเข้มข้นของกลูตาไทโอนที่สูงค่ะ แล้วก็อาศัยความต่อเนื่องด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้ผิวของเราเนี่ยขาวเสมอค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราจะมาแชร์วิธีที่จะทำให้ผิวขาวได้โดยไม่ต้องกินกลูต้าหรือว่าฉีดกลูต้าต่อเนื่องนะคะ ถ้าใครอยากรู้นะคะ คอมเมนต์อยากรู้ใต้คลิปไว้เลยนะคะ